สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีขานนะคะ ปีขานฟ้าก็ ทำนายเกณฑ์ชะตาดวงความรักของคนโสด สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนมีคู่นะคะ ก็ใช้พลังงานไพ่นะคะ ก็เป็นแบบพลังงานโดยรวมนะคะ แบบ general reading อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หากพลังงานตรงกับท่านใดท่านก็ลองเอาไปปรับสมดุลกับชีวิตความรักชีวิตคู่ของท่านได้นะคะนะ ค่ะก็คนโสดนะคะ คนโสดปีขาลนี่เดือนกุมภามีนาเนี่ยนะคะ อ๋อโห ก็บอกก่อนเลยว่าคนโสดนี่ก็ เหมือนเหมือนเพิ่งโสดก็มีนะคะ เหมือน เหมือนจบกับความสัมพันธ์มานะคะ คุณเหมือนตัดสินใจจบเลิกลามา แล้วก็ยังเจ็บปวดอยู่ ก็คุณก็อาจจะยังหวงแหนความโสดนั้นอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในช่วงเดือนกุมภามีนา แต่คุณคนที่โสดเพิ่งที่แบบมีพลังงานที่เพิ่งจบมาเนี่ย คุณก็อาจจะยังไม่มองใครนะคะ เพราะเหมือนคุณก็ยังเข็ดอยู่นะคะ ค่ะ แต่ว่าสำหรับคนโสดปีขานนะคะ คนโสดชาวปีขานที่รอคอยความรักมาเนิ่นนาน แล้วก็ยังไม่เจอรักที่ที่ที่ใช่สักทีนะคะ ถามว่าในช่วงเดือน เอ่อกุมภามีนาสองเดือนนี้นะ คุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ใช่เข้ามานะคะ เป็นศีลเสมอกันกับคุณ ก็เป็นได้ว่า เอ่อคุณอาจจะเจอแบบสื่อออนไลน์นะคะ ในโลกโซเชียลต่างๆนะคะ หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ที่คุณ on เล่นอยู่นะคะ ก็จะมีเข้ามาให้คุณเลือกคุณดู คุณก็มีโอกาสจะถูกใจนะคะ ก็ให้คุณดูให้ให้ดีนะคะ ว่าศีลเสมอกันถูกใจกับคุณในรูปแบบใด คุณก็ อาจจะได้ตกลงคบกันคุยกันนะคลายเหงาได้นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเนาะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับคนที่เอ่อเพิ่งโสดที่เจ็บปวดความรักอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ให้คุณเยียวยา เอ่อ เอ่อผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณคิดว่า คุณคุณลืมได้คุณ เอ่อเหมือนกับอยากจะมีใครสักคนเข้ามา คุณก็ลองดูนะคะ เพราะว่ามีโอกาสสูงมากที่จะมีคนเข้ามาหาคุณในช่วงสองเดือนนี้กุมภามีนานะคะ ก็ขอให้เอ่อโชคดีในเรื่องของความรักสมหวังกันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าคนโสดเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฟ้าใช้เอ่อไพ่ Love Tarot ในการดึงมาสามใบนะคะ เป็น guideline นะ อย่าไป take serious นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คุณและจะอาจจะมีคนลักษณะแบบ Page of Swords นะคะ อาจจะเด็กกว่าคุณหรือว่า มีอายุแต่ว่าดูนิสัยเด็กก็เป็นได้นะคะ จะดู เอ่อเป็นคนจริงใจนะคะ ดูพูดตรงๆนะคะ ดูใจร้อนนิดๆนะคะ คุณก็ดูเอานะคะ คุณชอบแบบไหนนะคะ The Strength เป็นคนที่แบบ ทรงเสน่ห์นะคะ ทำงานเก่งนะคะ ดูมีพลังนะ คุณก็ดูเอานะคะ บุคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะแบบ Nine of Cup นะคะ ดูภูมิฐาน ดูมั่นคงนะ ดูดีนะคะ โอ้ ก็มีแต่คนดูดีเข้ามานะคะ อ้อยคุณนะคะ คุณก็ลองดูลองเลือกเอานะคะ ค่ะ สำหรับสีผิวฟ้าใช้ไพ่ทอเรียสดึงมาสามใบเป็น guideline นะคะ ก็เหมือนเดิมอย่า take serious นะคะ ค่ะ ก็จะในลักษณะแบบ อวบค้ำนะคะ อวบค้ำนะคะ หรือไม่ก็ อวบขาวนะคะ อวบขาว อันนี้อวบขาวแบบไม่ไม่สูงมากนะคะ อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นอวบขาวแบบเหมือนสูงสูงสูงหน่อย แล้วก็ดูแบบดูภูมิฐานนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ ขอให้โชคดีนะคะ คนโสดนะคะ ก็อย่าแล้วคนที่เพิ่งโสดก็อย่าไปคิดมากนะคะ เดี๋ยวจะเครียดนอนไม่หลับได้นะคะ พลังงานไพ่บอกมาแบบนั้นเนอะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ช่วงเดือนกุมภาถึงมีนา สองพันห้าร้อยสี่ คนที่เพิ่งเริ่มต้นคบกันเดือนสองเดือนเนี่ยนะคะ คุณก็มีโอกาสคบกันพูดคุยทำความรู้จักกันไปได้โดยไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะ ในสองเดือนนี้นะคะ บางท่านบางรายบางเกตาบางคู่เนี่ยมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเป็นรักต่างวัยก็เป็นได้นะคะ รักต่างภาษาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานไพ่ก็บอกว่าคุณก็ยังคบคุยกันไปได้เรื่อยดูใจไปเรื่อยแบบโดยไม่ติดขัดปัญหาใดๆนะคะ ส่วนท่านที่คบกันมาหกเดือนจะปี คุณก็ พลังงานไพ่แนะนำนะ ก่อนคุณที่จะตกลงคบกันเนี่ยนะ คุณก็เหมือนกับว่า เอ่อลด ลดอีโก้ลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลความเข้าใจกันนะคะ เพราะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีเรื่องเซนซิทีฟเกี่ยวกับพลังงานแบบนี้ ทำให้อาจจะ เอ่อมีความหยุดคิดก่อนว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะไปในทิศทางใด แต่พลังงานไพ่บอกเลยว่าไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณปรับสมดุลในเรื่องของที่ฟ้าพูดมาเมื่อสักครู่เนาะ ในเรื่องของระยะทางปรับความเข้าใจความไว้ใจกันนะ อย่าพ่อแง่แม่งอนนะคะ ความรักของคุณก็จะสมหวังในช่วงเดือนกุมภามีนา คุณก็จะมีโอกาสเนี่ย เอ่อเขาและคุณหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีโอกาสพากันไปแบบสังสรรค์พูดคุยกันตกลงคบกันจริงจังเป็นแฟนนะคะค่ะ ก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ ในช่วงสองเดือนนี้กุมภามีนาอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอให้ถ้าพลังงานเป็นเช่นนี้ก็ขอให้โชคดีตามนี้เลยนะคะ ดวงความรักของชาวปีขานนะคะสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงเดือนกุมภามีนา ส องพันห้าร้อยสี่ คนมีคู่นี่น่าอิจฉานะคะเนี่ย เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะกังวลในคู่ของคุณใช่ไหมคะ คุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาและเธอคนนั้นเนี่ยนะ ค่อนข้างจะในสองเดือนนี้เขาจะเอาอกเอาใจคุณ แล้วก็มีโอกาสพากันไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะเนี่ยนะความรักในคู่ของคุณและครอบครัวของคุณจะมีความสุขชื่นมื่นสมหวัง มากกันเลยทีเดียวน่าอิจฉานะคะ คนเอ่อคนเกิดปีขาลคนมีคู่เนี่ยนะค่ะ ถ้าพลังงานตรงกับท่านใดนะคะ ก็ลองไปปรับสมดุลกับชีวิตคู่ของท่านได้ความรักของท่านได้ ก็ถ้าหากท่านใดที่เจ็บปวดความรักอยู่ก็ถ้าพลังงานตรงใช่ก็อย่าไปคิดมากนะคะ ขอให้ปล่อยวางแล้วก็ ขอให้ผ่านเรื่องนั้นไปได้ทิ้งไว้เบื้องหลังนะคะ ความรักดีๆยังรอเราอยู่นะคะ ดวงชะตาความรักของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันยังไงฟ้าให้กำลังใจนะคะ สู้ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ